เบิ่งบัด จะได้ทดสอบทดสอบ สอบทดสอบอันใด
เป๊ะเป๊ะเลย เป็นขาดแล้วเหรอ หาเวลาเสือกตัวนึงให้เยอะ ฮะ เสื้อ รู้จัก เสือกมันเสือกยาวข้าม มันมีเสือสอนมัน บ่โดน เตะเว้ย มันเป็นชื่อ เตะแล้วที่ลูกเสือเตะ
ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเนาะ เบิดสมองสุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะครับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยกันหนึ่ง พบพอกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไช ไจเกีนร้อยพี่เนาะคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะเพิ่มเติมก็ยังอยู่กับน้องๆคือเก่าพี่น้อง มาลมอีกว่าตัวนั้นก็บ่ชม สะสะกวดลงหลุมพุ่นรถ กวดลงหลุมพุ่นบ่รถแถวมันอยากต่ำ เพราะทางนี้มันพังเด็กอยู่แล้วเสาทางนี้ เดี๋ยวเลี้ยงเขาใส่ นั่นนะ
ไม่ใช่ตัวอะไร
บอกบอกกูบ่
ของข่อยของข่อยบ่บอก
บอกกูบ่จัก
อืมเป๊ะเป๊ะเลย
เป็นขาดแล้วเหรอ
ได้
หาเวลาเสือตัวนึงให้เยอะ
ฮะ
มันไม่เสือ
เสื้อ รู้จัก
เสือมันเสือยาวทำ มันลงเสือสอนมัน บ่ต้อง แพงเว้ย
มันเป็นสีเตะแล้วสีลูกเสือเตะ
มันเสือสอนทัน
ท่านได้เห็นท่านได้คุดเข้าไปท่านได้เห็นใช่มันหางมันดิ
นี่
หางแก้วนี่เนาะ
เมีย
ยันมีนะใหม่นี่นะ ต้องมี
พูดจ่อยก้น
ต้องมีแล้วใหม่ใหญ่แบบนี้เนาะ มันไม่ได้ค่อยก้นได้กกอันนี้นะ
คนก็เติบหนึ่ง
มีอะไร
มีเอาได้สามล้านห้า
มี
เนี่ยมันเราว่าเช้านี้ของเจ้าเราจะเคยก้นโตหรือบ่คนที่ว่า บ่เคยก้นหรอกครับว่า
นึกนึกตัดไปใช่ป่ะ นี่มัน
มีอะไร ลงได้คือเบิ่งนี่ก็หูดอกกันมีเลย
อันนั้นหักทางหักตัวน้ำโดน
เด้อ ให้ลาเบอร์สิบละ
เจ้าเสียบชื่อเอามาเนาะ
อืม
เสียชื่อพูด
เตรียมชื่อครับมันชุกควร
มี
แม่จะเคยคน
บ่ได้มีหรอวะจะ
ตัก
ยันบ่มีดอกยันมันเกี่ยวมามึงตัวนี้ใหญ่เนี่ย เมื่อเอามันเตรียมชื่อกับควรไป อันมัน
แก้วคนงาน
แต่ว่าเฮามาใหญ่มาใหญ่มาพันหมุงใหญ่นี่มันบ่ได้ ขาดง่ายคือพอหมูพันตอนนั้นเนาะ มันใหญ่เด้ตัวเทิงพี่ดงลุ่มพุ่นมันบ่ได้ใหญ่ มันห่างมันแบ่งเด้ ผมก็หันห่างมันแบ่งออกเด้ ต้องเอาขวน เอาขูดจิ้มจิ้มเข้าไปคือเขาก้นโตไม่ดูนี่
บ่มีนะน้อง
บ่มีบ่มีมีแต่หัก
มีบ่ ใช่ล่ะ
มีแต่หักตัวนี้ ต้นแบงมานี้ ต้นแบงมานี้ใช่ ในมือเกี่ยวเกี่ยวตัวนี้ใช่
หอปะ หรือว่าเสีย
ไป มาเอาเสียมชื่อครับ
เสพอยู่เฮือนเตง กับขวาน
เสียมชื่อครับควร
ถ้าตอนเล็กมาเลย ตัดตัว
มาเสียมชื่อกับควรมาเฮ็ด นั่น
ไม่เด้อ
มันแล้วมันแล้วแหละมื้ออื่นไหนจะเฮ็ดแนวใหม่
เป็นขาย
อ๋อตะจุดเห็นลอย
เออขาดติ เออดูว่ามันอันนั้นไม่อ่อนนะสิเด้ ไม่
บ่ได้
กะเบิ่งบัด จะได้ทดสอบทดสอบ สอบทดสอบบันได ดินทั้งนั้นเนาะว่าชงเนาะ
ตุ้ม ตามสิ
ก็ว่า ต้องเอาเข็มจกมาสะดินใส่
หน้าดินมันสูงต่ำเนาะ
ไม่ได้บ่ชงเอาเข็มจกมาสะใส่มันเป็นขี้ดินจะปีเลย ใหม่นะเขายังจะได้เก็บออกอยู่
ย่อย
โดยละเอาขี้ดินใส่ตรงนี้ก็
สังทีแบบนี้บาดตีนเถอะ
สะกวดไปเลย
สบายดีเลยนะมีอะไรระบาดสบาย
อืม เป็นไงลงไงบัด
นี่ ของนี่สูงก็ไป
เอาไปยังนะลุก
เต็มกระรูปลง เออ อืมเข้าท่าแล้วบัด
โอ้ครับ
คือแล้วบัด บ่ใช้บางหาลุงไง
ใส่ยาเนาะ
แม่ใจพี่
ใส่ยา
แม่
หาเครื่อง บ่ายขึ้นแล้วเนาะ
โอ้ย <laughs> มันขึ้นง่ายเด้
อืมลง
คักบ่
นะครับนะ ที่ลงเต้ทั้งทีแล้ว
<laughs> เดี๋ยวมุงตัวนี้ก่อนบ่บัด
มึงเป็นแล้วก่อน
ตัวนี้ก่อน ขึ้นก่อน อืมคือ นะหัวย่านยัง เรียบร้อยพี่น้องเลย ได้ มุงตัวนี้เร็ว
เนี่ย เฮ้ยสีทองเลย
ถือบ่ โอ้ ปลาก็สิอยากกินเบ็ดอยู่เนาะคือว่าบ่มีข้าวน้ำนำหะแม่นบ่ไปเกาะเอาปลาน้องจ้อยเช้านี้ไปจัก ไปก็เอาปลาน้องจ้อยถึกเช้านี่ไปจักกันนะ
เป้ชิดอยู่ห้องไป ชิดเบี้ยงน่ะปลาตาบอดได้แต่เบิ่งหน้ามันมีกระถือ
คำมันดึงบัดนี้เอิ้นบอกคอยเด้อคอยสิไปเบิ่ง
โอ้ตายไปกินกู โอ้คักปะ ขึ้นสบายลงสบายบัด
ครั้งแล้วเนาะ พี่น้องเบิ่งมุมไกลๆมันยังบ่แล้ว อ่าทำเดวคักแต่จังถ่ายรูปให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย
มึงลังน้อยก็ได้ มึงลังลังน้อยเป็นก็ได้ เอาเอาตัดตัดตัดไม้จนต้นไม้จน โอ้ยลืมลืมมันสว่าง โอ้ยเดี๋ยวมาจออีกก่อน
ดึงนะ ใช้อันบางได้อันป่าถึงน้ำตื้นๆนี่
แม่น
โอ้
มันบ่มีแนวใส่
เบิดเหยื่อ
แม่น
เอายังใช้กินนี่ค่ะ
ตั๊กแตน
มึงตักแต่ น้ำน้ำตื้นๆก็ยังมีป่าเนาะ เอาขี่กระเลื่อนใช่
บ่กล้าจับ
<laughs>
แม่ปลาเบ่งปูไปยัก
เป็นอะไร
คืบคืบคืบไปสิ
ยับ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 ออกอีกก็ได้
เล็กตะปูและฝั่งเบ
ปูตอกเฉียวมาทางนี้ดิ
มาทางออก
เป็นตัวน้อยใช่ปะ
ถึงบ่
เห็นบ่
ถึงนะ ได้อยู่แล้ว
เนาะ
เล็กตะปูที่เอาปลาตอกนะ
โอ้เลย
เฮิ่ง
ไปอยู่ถึงเอาเล็กปูนะ เงินให้เรา
เอาเอาใส่ใส่มันก้อนเนาะ มุงทางขึ้นสิ
อืม
เป็นยังเนาะ
ได้อยู่แล้ว
พอ พอได้หมดมัน
พอได้มุงทางเนาะ
คนบ่บ่ทำกันได
บุญก็
โอ้ยไปเอาก้อเอาปลาน้ำมันแย่งนะก้อใส่ผมหาผมแม่นอกปลาถึกเวทน่ะ <laughs> โอ้ยจับได้แล้วจับได้แล้ว
น้ำในเอียงก็จะ
ปลาตาบอด
มันมันไปจากทางไกล
ย้อนหันมันยังถือ
นี่นี่นี่ถือว่าขาวเลยก็ได้ปรับปรับนี่ถือว่าขาวเลย นี่นี่พี่บอก
ข้างนี้เด็กโอ้
เขาบริตัดตัวนี้เนาะ
พี่พี่
นวดกีฬาเลยเนาะ
ได้อยู่แล้ว
เออพอแล้ว
อะไรวะ
ยัง พูด คนก็ต้องไว้
เออ
โอ้ เอาตะกี้มันยังแล้วคนต้องมีพยุง
ฮะ
แต่ตอนมันพยุงได้จะนี่โอเคแล้วตะกี้ ส่วนตัวมันพยุงดังโอ้
อยากมีแล้วเดี๋ยว
มือมือหงอกมันเนาะ
โอ้
เอาวัด
แต่กกมันก็ยังงั้น บ่มีดอกข้างนี่จ้อย
ฮะ
บ่มีมีแต่ห้างน้ำตัวหน้าตัว
นี่
ห้างน้อยนะ
มาเลยลูก มีบ่หาแก้วบ่
โอ้ต้องไปเจาะเบิ่งข้างนะ
บ่มีหักแก้ว
แป๊บนึงเอาตัวนี้ก่อน
อ่า
นี่เนาะ
ฮะ
ร่วมแล้ว
ได้ป่ะป่าน่ะบัดจะเคยมันบ่มีหันนำ ชิดอยู่หัน บัดจะเคยทามันมือนะ
ปูนไม่จอดบ่ได้ดอก
โห โหวิวิ โหชิดลอกขึ้นตำห้องโห
เขาบ่ได้เลี้ยงบ่ห้องตัวเทิง
อืมบ่มีใครเดือด
เห็นว่ามันเป็นหนองใหญ่ยังเขาเลี้ยงปลา
บ่
เขาย่านมันอันนั้นติ
เว้ยจับขวานมา
ฉันเอาแค่ติ
โอ้ยทับทิมตัวเองแล้ว
เสี่ยวเด้
พูนพันจำพู
เป็นอยู่บ่คุณนะ
ใช่
ฮะ
พันจำเงามัน
ซับตัวเองได้
ฮะ
แน่ไว้ เอาผ้าพันมาไหม
อ่ะ
ขุดเบิ่งก่อน ไปเดี๋ยว นี่ดอก เอาทำทิ้งนี่ ที่ปลาเหล่งให้น้องเพื่อนอยู่เพื่อนก็คือ
เออเขาได้ชองชำโตเลยแหล้วฮะ
ใช่
เอาน้ำมันแล้ว
แต่
เขาเอาในไหนา
วิได้บุย
ได้อะไรกัน
เป็นปตาบอดเจอ
ฮะ นี่นี่ตัวนี้ที่ใหญ่
ถือเฉย
เบิ่ง
ไปดังไพ่ชะนี่มันติดนี่ห่วยคนเต็งว่ายันเทียงตัวนั้นบุอยู่ <laughs> มันต่ำเนาะดู อ๋อมันบ่ได้คืออัน เทียงชูงได้
บ่มี
มันใหม่โตมันลุกแห้งได้ใหม่โต
ขุดหาไปเดี๋ยวก็ออกเลย
แท้เต็งว่าพี่พี่ห้างห้าคางนี่
ทางนี้ก็มีนี่
มันสิฮะ
นี่ใหญ่เลย
ห้าง ฮะ
นี่
ใหญ่บ่
ไง
ได้ ขุดไปแล้วก็ควานซับเนาะขุดลายเนาะเนาะ
ชาแม่ตัวนี้ไว้
เมื่อได้สาบหายขุดไป
แทงชะออกไปน้ำ
นี่ตัวนี้นี่ ชาตัวชาตัวนี้ก่อนแล้วชาตัวนี้ ตัวนี้ก็สิมีห้างใหญ่ดีเลย
ห้างใหญ่ข้างนี้ได้ห้างใหญ่
ค่อยได้
พี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเดี๋ยวอันมุงหลังคาแล้วแล้วเราจะอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง ถ้ากันใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วพี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง